ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ก็วันนี้ผมมีภารกิจอีกหนึ่งวัน อ่าครับผมก็ลงมาหาหอย หาหอยที่หาดอ่าหาดใหญ่ครับ ลองมาติดตามกันดูนะครับ ว่าจะได้หอยหรือไม่ อ่าพอดีตอนเช้าๆก็ไม่รู้จะทำอะไรฝนมันตกครับ ก็ออกมา ลงทะเลครับลงทะเลหาหอยครับผมลองมาติดตามกันดูนะครับ ครับตอนนี้ผมมาถึงที่ชายหาดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ่าผมเดินข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นครับ เดินข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นก็นี้น้ำมัน ยังไม่ลดครับตอนนี้ อ่าประมาณสักแปดหกค่ำ หกค่ำน้ำลดช้า อ่าคลื่นแรงนะครับคลื่นแรง คลื่นแรงมากครับ ลองมาติดตามกันดูว่าได้อะไรบ้างวันนี้ครับ ครับนี่ก็ถึงชายหาดแล้วนะครับ อืม ครับก็เดิน เดินดูชายหาดครับนี่ป่าเจ้า ป่าปีปีครับผมก็พลางแวบมา กลางหอยพลางๆนะครับ ว่าน้ำจะลด ว่าน้ำจะแห้งนะครับ เพราะหอยนี่มันอยู่แต่ชายหาดครับวันนี้ผมจะมา หาหอยแครงก่อน มาเดินดูหอยแคลงเผื่อเจอหอยแคลง ครับมาติดตามกันดูนะครับ ว่าวันนี้จะได้ หอยกลับไปทำกับข้าวสักเท่าไหร่ ครับมาติดตามกันดู สวัสดีครับทุกๆคนก็ตอนนี้ผมมาอยู่ใน เดินมาจากฝั่งนู้นตะกี้ก็ตอนนี้ผมอยู่ในป่าปีปี ป่าปีปีจะลงมาหาหอยเพราะ อ๋ออากาศครึมๆนะครับวันนี้อากาศครึมๆครึมฟ้าครึมฟ้าครึมฝน ฝนกำลังจะโปรยๆมาแล้วนะครับ อ่าผมก็พลางมาหาหอย แคลงครับลองมาติดตามกันดูนะครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่แถวชายหาดนะครับ เดินหาเรื่อยๆ เรากันนะครับหอยแคลงนะครับ หอยแคลงที่ป่าปีปี วันนี้เจอ ต้นเดียวโอ้โห เดียวครับ โอ้นี่ครับ นี่ครับ มันจะฝังอยู่ อยู่ใต้ต้น ใต้โคลนนะครับเราต้องเอามีดลงไปประมาณสัก อ่านิ้วสองนิ้วครับผมมันจะดังเสียงก๊อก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 นะครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้โห ตัวใหญ่นะครับวันนี้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ โอ้หมานแล้วครับวันนี้หมานแล้ว โอ้ แล้ววันนี้ได้มาแล้วครับ วันอาทิตย์ว่างๆนะครับท่านผู้ชมก็เราลง มาทะเลกันอ่า มาวันนี้ครับ เสียง ตัวเล็กครับตัวเล็กปล่อยตัวเล็กปล่อยนะครับ ปล่อยมัน โอ้โหตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ วันนี้ กินได้นะครับนี่ อืม อืมกินอร่อยนะครับ อร่อยมากๆอืมนะครับ นี้กันต่อ ตรงนี้ ตรงนี้นี่นะครับเอาได้แล้ว ได้แล้วนะครับ ครับผมไม่ไปไหนแล้วนะครับ ดูต้นโอ้ กับ ต้นเดียวนะครับนี่ โอ้โหหมดแล้วนะครับ นี่นี่ นี่ครับ โอ้ ได้ต้นนี้ต้นเดียวนะครับ โอ้ ต้นนี้ต้นเดียวโอ้โห นกเลยโอเค อืม เดี๋ยวจะไปดูต้นอื่นอีกครับนี่ครับ ได้ต้นนี้ครับต้นต้นนี้หมานเลยครับ นี่ สามต้นนี้หมานเลยครับ อืมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมก็ผมก็ตอนนี้ก็มาหยุด นั่งพักครับ เนี่ยครับก็ได้อยู่ก็ประมาณนี้ครับมานั่งพัก นั่งพักก่อนจะออกไปที่ชายหาดนะครับ เพราะว่ามาสักตั้งแต่หกโมงหกโมงเจ็ดแปดเก้าตอนนี้ประมาณเก้าโมงครับเดี๋ยวผมจะเดินไปที่ชายหาดครับผมท่านผู้ชมก็มาชมกันดูนะว่าจะได้หอยอะไรบ้างต้องเอาไปทำกับข้าว นะครับ มาติดตามกันดูนะครับท่านผู้ชมครับ น้ำสวยมาก ครับ อีกประมาณ ห้าร้อยเมตรจะออกฝั่ง ครับ ออกออกชายหาดครับ โอ้ไหนก็ไปไหนลองดูว่าเขาจะอยู่กันอีกไหม ลองกันดู ครับ จะเดิน ออกทะลุ ชายหาด ลมแรงนะครับ ลมแรงพายุเข้า ขนาดนี้ ลองกันดูต่อ ถึงฝั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนู่น ที่จอดรถครับ นี่ครับชายฝั่งที่ผมมาตักปูตลอดครับตอนนี้เวลากลางคืนแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้มาพอดีเป็นพายุนะครับ ครับถึงฝั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอารถ